วันนี้นะคะพามากินนะคะบุฟเฟ่จุกๆนะคะ เนื้อพรีเมียมในราคา 299 ที่ทองหล่อทุกคน ว้าว อันนี้คือคอหมูนะคะ ไขมันเด้งๆ คอลลาเจนเน้นๆนะจ๊ะ สวัสดีค่ะที่เราทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Amy Kitiya นะคะ ซึ่งเอาจริงๆว่าถ่ายเปิดคลิปอะไปประมาณ 4-5 ช็อตแล้วอะแล้วก็ขำตัวเองเว้ยเพราะเสียงมันแหบนิดๆนะเมื่อคืนนอนตี 5ทุกคนก็คือนอนดึกมากแล้วคุณแฟนก็คือยังนอนอยู่เลยนะคะ ถามนางเมื่อเช้าว่าจะไปกินบุฟเฟ่ต์ด้วยกันไหมก็คือไม่กินนะคะก็เราก็จะฉายเดี่ยวนะคะ จะชวนน้องแอดมินไปด้วย ซึ่งสภาพหน้านะคะ นอนตี 5นะคะ ตื่นแบบช่วง8 โมงยังสายอยู่นะทุกคน ซึ่งช่วงนี้นะคะแอมใช้ในไลฟ์ทุกไลฟ์เลยแล้วคนทักเยอะมาก นี่ทุกคนจริงๆแอมใช้หมดไปหลายขวดแล้วนะคะ ก็คือน้องแอมโกลนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสกินแคร์นะที่แอมอะแอบซุ่มทำมานานมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะบอกว่าคนที่มีปัญหานะคะ เช่นแต่งหน้าไม่ติดนะ ผิวไม่ใส อันนี้คือดีมากนะคะ และแอมอะคือตั้งใจทำทุกคนเพราะว่าเป็นเซรั่มที่เราอะคัดนะคะแต่สารสกัดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันปัง แล้วก็นำเข้าสารสกัดหลายตัวเลยแอมเองเนี่ยอายุ 30 แล้วทุกคน แอมต้องการสกินแคร์ที่มันจบในตัวเดียวตอนเช้าที่เราทาก่อนแต่งหน้า แล้วก็ไม่อยากให้สกินแคร์ที่เราทามันเป็นอารมณ์โทนเนอร์ที่แบบทาแล้วเหมือนน้ำแล้วก็หายไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าพออายุเยอะขึ้นนะคะโอ้โหพูดเหมือนแก่มากก็แก่นะ30แล้วนะคะ ก็คือเหมือนพอเราอายุ 30แบบผิวมันจะแห้งแล้วเวลาแต่งหน้าถ้าวันไหนที่นอนน้อยหรือไปดื่มแอลกอฮอล์มาอย่างเงี้ยผิวจะยิ่งแห้งเข้าไปใหญ่เลย อันนี้ทำมาตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ก็คือใช้แบบจะหมดแล้วนะ คือแอมเอานะคะอันเนี้ยไปให้นะคะ เป็นตัวแทนแอมใช้ประมาณ20 คน ทุกคนบอกว่าไม่กล้าใช้เยอะเพราะกลัวหมดมันดีมากจริงใครที่อยากได้สกินแคร์ดีๆสักตัวนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกัน แล้วก็แอมจะทำมาในราคา 390 ทุกคนว่าราคาโอเคไหมถ้าเกิดใครที่คิดว่าราคา 390 มันเป็นราคาที่แบบดีงาม หรือรู้คิดว่าเฮ้ย 390ทำไมถูกจังหรืออะไรอย่างงี้ก็ลองเมาส์กันมาได้นะคะ ซึ่งปริมาณที่เราจะทำเนี่ยก็คือ 30 ml คือให้จุกๆไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นสารสกัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสาหร่ายแดงที่ช่วยผิวเนี่ยกระจ่างใสนะคะ ลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็มีดอกอีม็อกเตลเป็นดอกไม้ที่ไม่มีวันร่วงโรยนะคะ ช่วยผิวเราเนี่ย boost มากขึ้น ตื่นมากขึ้น แล้วก็เติมเต็มความชุ่มชื้นนะคะ ให้ผิวเราเนี่ยมีน้ำมันหล่อเลี้ยงผิวแบบธรรมชาตินะ มี balance มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีตัว Early Boost ด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยแอมชอบมาก ใครที่นอนน้อยผิวแห้งใช้อันเนี้ยแล้วเหมือนแบบได้ boost ผิวเลยนะ คือดีมากๆจริงๆทุกคนนี่ พอทาเสร็จแล้วเห็นไหมคือหน้ามันจะแบบมีความ glow มีความแบบว่าไม่ได้แห้งไปเลยสักทีเดียวนะคะ เราใช้แล้วหน้าใสจริง เดี๋ยวแอมนะคะจะไป ไลฟ์นิดนึงเนาะ ประมาณ10 นาทีไปแต่งหน้านะคะเดี๋ยวดูว่าจากหน้านี้เดี๋ยวจะไปเป็นอีกหน้าหนึ่งจะเป็นยังไงนะจ๊ะไปจ้ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะก็มาถึงร้านแล้วนะคะที่เขาบอกว่าเป็นบุฟเฟ่เนื้อในทองหล่อที่ราคาแค่299ทุกคนนี่เลยร้านทองเนื้อก้าวนะจ๊ะซึ่งเมื่อเช้าได้มีการคุยโทรศัพท์กับไอตาบอกว่าพี่แอมถ้าปิ้งย่างเนี่ยต้องทองเนื้อก้าวนะอร่อยเดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะจ๊ะเข้ามาเลยค่ะมาค่ะ นี่เมนูนะคะ299นะคะก็คือมีเนื้อทุกคนแล้วเป็นเนื้อแบบมันแทรกๆแบบนี้เป็น premium beef นะคะแล้วก็ใครที่ชอบหมูเบคอนอะไรเขาก็มีนะคะแล้วก็มีพวกของทานเล่นด้วยซึ่งเมนูคือเยอะมากและที่สำคัญเนี่ยก็คือเขาจะมีทั้งเนื้อหมักหมูหมักอะไรต่างๆนะคะนี่จะเป็นน้ำแบบ refill ปะคะใช่ไหม
Refill ค่ะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ในระหว่าง
นี่ โอ้ยสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะคะก็จะมี refill เนี่ย39 บาทโค้กซีโร่โค้กธรรมดาสไปร์นะคะหรือว่าจะเป็นน้ำใบเตยมะลิซึ่งเขาก็มีความน่ารักเขาบอกว่าที่นี่มี welcome drink ด้วยนะคะเป็นน้ำใบเตยมะลิซึ่งแอมมาขอมานิดนึงว่า มากินข้าวร้านเนี้ยไม่ได้มีสปอนเซอร์เขาไม่ได้จ้างมานะคะแต่ว่ารู้สึกว่าช่วงเนี้ยเราห่างหายกับการกินบุฟเฟ่ไปนานมากแล้วก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะคิดถึงใครที่มีร้านนะคะจะเป็นร้านบุฟเฟ่ร้านปิ้งย่างชาบูจิ้มจุ่มอะไรที่แบบราคาน่ารักน่ารักเม้งกันมานะเดี๋ยวจะตามไปกินก่อนที่จะกินมื้อหนักแบบนี้นะคะก็นี่เลยเดี๋ยวจะกินนะคะน้องอมรี SS เปิดตัวมาได้สักพักแล้วนะแล้วจะบอกว่า feedback ดีมากลูกค้านะคะมารีวิวให้เยอะมากว่าแบบกินไปแบบแผงนึงปะ
ใช่
อันนี้ก็คือแอดมินอมรี SS นะคะ
แล้วคือ ลูกค้าที่สั่งไป1กล่อง2กล่องนะคะก็คือกลับมาสั่ง10กล่องก็คือแอดมินก็คือจำได้เลยลูกค้าคนไหนที่แบบกลับมาสั่งซ้ำนะคะ
ใช่แล้วก็ดุดดิวถ้าทุกคนจำกันได้นะดุดดิวเนี่ยลดไป15 กิโลนะคะก็คือกินอมรี SS 2 เดือนเนาะไม่ได้เคลมว่าแบบกินแล้วแบบจะลดเลยอันนี้ก็คือแล้วแต่คนด้วยแต่ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าเนี่ยกลับมา feedback เราก็คือแบบไม่มีอาการเวียนหัวหรืออะไรต่างๆมากกว่าคุมหิวอิ่มเร็วนะคะแล้วก็ bulk burn ก็คือลดโซเดียมนั่นเองอย่างเวลาที่เรามากินชาบูหมูกระทะหรือแบบอาหารแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือขนมซองๆอ่ะทุกคนโซเดียมมันจะเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ดีมากนะคะแล้วก็แอมตั้งใจทำมากในราคาแบบน่ารักตอนนี้เรามีโปรเยอะแยะมากมายนะคะไปดูกันได้ที่เพจ Armory SS นะคะ มาค่ะ นี่ค่ะก็คือหิวไม่หิวถามใจดูทุกอย่างอย่างละหนึ่งนะคะ จัดไปไฟกระพริบอย่าได้เสีย อุ๊ยอย่างละหนึ่งมันน้อยไปไหมอ่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูสั่งเพิ่ม
ต้องสั่งเพิ่ม ทุกคนค่ะเดี๋ยวจะมาลองชิมน้ำจิ้มนะคะซึ่งน้ำจิ้มเนี่ยเขามี2อันด้วยกันนะคะก็มีเป็นน้ำจิ้มแบบอารมณ์แบบน้ำจิ้มเด็กปะเดี๋ยวลองชิมนิดนึง มีความเข้มข้นนะแต่ติดเค็มไปนิดนึง ถ้าเกิดใครไม่ชอบกินเค็มก็เขาจะมีเครื่องปรุงนะคะให้เติมพวกมะนาวพวกอะไรอย่างงี้เนาะอีกอันนึงนะคะอันนี้น้ำจิ้มอะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวลองชิมหน่อย เหมือนอารมณ์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงอะเค็มๆอะไรอย่างเงี้ยน้ำจิ้มไม่เหมือนร้านอื่นนะ แต่เท่าที่เคยกินแบบปิ้งย่างมานี่ยังรู้สึกว่าน้ำจิ้มเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยปัวเท่าไหร่ทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเติมนะคะเติมจนกว่ามันจะปัวค่ะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งความเลิศของที่นี่นะทุกคนก็คือเขาจะมีนะคะทั้งเป็นกระทะแบบสุขภาพนะคะหรือว่าจะเป็นกระทะแบบปกติอะที่เรากินหมูกระทะจะมี2แบบให้เราเลือกนะจ๊ะแล้วก็เรานะคะสั่งเป็นเนื้อนะคะมาเยอะมากทั้งแบบเนื้อติดมันเนื้อแบบว่าออสเตรเลียนะแล้วก็มีหมูนะคะทั้งคอหมูนะคะเบคอนนะคะแล้วก็หมูสามชั้นคือบอกได้เลยว่ามือเนี้ยก็คือแตกไม่ไหวแต่ตอนนี้หิวมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มลงกันเลยดีกว่าค่ะ นี่จะเป็นของทานเล่นนะคะที่เราสั่งมานะจ๊ะก็ไม่รอช้าจ้ะ ลองก่อน เขาเรียกอะไรไส้กรอกอีสานปะ ไส้กรอกเปรี้ยว อร่อยแล้วก็จะเป็นไก่แบบ ไก่ย่างเทริยากินะคะ ไก่เทริยากิคืออร่อยมากอะเอาจริงป่ะว่าไม่ได้คาดหวังนะว่ามากินบุฟเฟ่ต์แล้วเขาจะทำแบบว่าพวกออเดิร์ฟอะไรอร่อยแต่ที่นี่แบบอร่อย แล้วก็มีหมูทอดด้วยจ้ะ หมูทอดเจ๊จงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อที่ไม่ได้ติดมันเยอะนะคะว้าว ฉ่ำๆ แอมว่า เนื้อด้วยความที่เขาอะไม่ติดมันเยอะ มันก็เลยอาจจะไม่ได้เอามาแบบมันแทรกที่แบบว่านุ่มละมุนลิ้นไปเลยอะไรเงี้ยแต่คนที่ลดน้ำหนัก แล้วก็ไม่อยากกินอะไรที่มันอ้วนๆที่ไม่ติดมันเยอะอันนี้ก็คือดีนะคะ เวลาแอมออกไปข้างนอกเนี่ยมันก็จะมีเพื่อนสองประเภทนะคะ ที่แดกยับประดับประดาแบบว่าติดมงติดมันมาหมด แล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่ลดความอ้วนอยู่แบบว่าไม่เอามันเยอะเดี๋ยวจะลงนะคะเป็นคอหมูนะจ๊ะ ลงน้องเข้าไป คอหมูนี่ว่าต้องอร่อยแน่เพราะว่ามันแทรกเยอะ มาค่ะคุณผู้ชมผอมๆอย่างเราก็ต้องกินคอหมูนะคะ นี่นะคะ ดี แนะนำว่าให้สั่งเนื้อติดมันเยอะๆมานะคะ เพราะว่ามันจะฉ่ำกว่า นี่ อันนี้คือเนื้อติดมันจ้า เดี๋ยวรอกระทะว่างแล้วเดี๋ยวเราจะลงกันนะคะตอนนี้กระทะไม่ว่างเลยเหมือนคนก็ไม่ว่างเหมือนกัน
คนก็ไม่ว่างเหมือนกัน
เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ติดเป็นคนติดกินเค็มควรจะต้องมีตัวช่วยนะเราเองเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สนใจว่าแบบเอ๊ะกินเค็มกินโซเดียมเยอะมันจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆการที่เรากินโซเดียมเยอะหรือแบบของรสจัดเยอะๆอ่ะมันอาจจะมีผลต่อสุขภาพระยะยาวนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองกันนิดนึงนะคะ คนดูอันนี้สิอันนี้คือคอหมูนะคะ ก็คือแบบไขมันเด้งๆคอลลาเจนเน้นๆนะจ๊ะ เลิศมาก แต่จะบอกว่าพวกออเดิร์ฟนะคะของที่ร้านอะอร่อยนะมาแล้วต้องสั่งนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองนะคะเป็นเนื้อติดมันกันนะจ๊ะ โอ้โห ดูดิ ทุกคน เนื้อติดมันอร่อยมากเดี๋ยวจะหาว่าดิฉันอวยหรือเปล่า อ่ะคุณมุกลองกิน ใช่ไหม
จุยซี่มาก
จุยซี่คุณผู้ชมเอาสิ ส่วนคนนี้เขาไม่กินเนื้อนะคะเขาเป็นหมูกินหมูอย่างเดียว กินไหมคะคุณเอิญ กินค่ะคุณเอิญกินทุกอย่างค่ะเดี๋ยวจะลองชิมนะคะเป็นคอหมู นี่คอลลาเจนเน้นๆนะคะ คอหมูอร่อยมาก
คอหมูนุ่มมากค่ะพี่
อร่อยมากพอคอหมูอร่อยปั๊บเด็กๆก็คือเอาลงแต่คอหมูนะคะคอหมูติดมันนะคะเน้นไขมันล้วนๆนะจ๊ะเป็นความน่ารักของเด็กๆนะคะมีความตักให้ดิฉันด้วย <laughs> นี่นะคะอร่อยมาก คอหมูใครมาต้องสั่งนะฟินจริง นี่ค่ะ คอหมูคือโคตรดีตอนนี้กำลังย่างเบคอนนะทุกคน หอม เดี๋ยวลองชิมน้ำซุปเขานิดนึงเนาะ อุ้ยร้อนยังไม่ได้กิน <laughs> แต่ความตลกอย่างหนึ่งนะทุกคน ปกติเวลาที่เราไปกินแบบบาร์บีคอนอะจะบอกกันเสมอว่ากินบาร์บีคอนเราจะซดน้ำไม่ได้เพราะว่าช้อนมันจะใหญ่กว่าบล็อกข้างๆอะไรอย่างเงี้ยร้านนี้ก็ฉลาดมากนะคะทำช้อนเล็กมาให้กินได้ น้ำซุปดีไม่เค็มเกินทุกคน น้ำซุปดีค่ะ มาค่ะ เนื้อติดมันกันดีกว่าเรา นี่ค่ะทุกคนเบคอนร้อนร้อนร้อนแค่ไหนก็ดูควันเอา <laughs> เบคอนโคตรดี คอหมูนะคะ คอลลาเจนเน้น รู้สึกว่าคุ้มนะวันเนี้ย แล้วก็มากินแบบห้องแอร์เย็นๆไม่ร้อนทองหล่อด้วย location คือแบบดีมาก คุณผู้ชมดูเบคอนสิคะ เบคอนมันๆเยิ้มๆ เกรียมๆนิดๆมีใครยังไม่ได้กินข้าวไหมจ๊ะ หิวกันไหม เดี๋ยวกินเผื่อนะจ๊ะ น้องๆสั่งเนื้อมานะคะประมาณเป็น10ได้มั้ง ก็กินกันจะหมดแล้วนะงงมากเลยอ่ะ อีกหน่อยจะไปลงแล้วนะคะ ไปลงไอ้นี่ละแข่งกิน <laughs> ตอนนี้นะคะก็กินอิ่มแล้วเรียบร้อยนะคะซึ่งจะบอกว่ากินเยอะและกินจุมากทุกคนร้านนี้นะสำหรับแอมนะก็คิดว่าราคานี้ location นี้นั่งห้องแอร์แล้วก็อาหารเยอะบุฟเฟ่อร่อยแล้วก็พวกออเดอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยอร่อยหมดเลยทุกคนใครที่แบบว่าอยู่แถวทองหล่อหรืออยู่ใกล้ๆแถวนี้อยากเปลี่ยนบรรยากาศมากินแบบหมูกระทะไฮโซในราคา299ก็มากันได้นะคะเนาะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะที่กินแตกๆแต่ไม่อยากตัวแตกนะก็อย่าลืม ไปจัดนะคะอามารี SS กันด้วยนะคะเดี๋ยวจะแปะเพจไว้ให้ตรงนี้เลยนะทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะอย่าลืมนะคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะว่ามีร้านบุฟเฟ่ร้านไหนปังอีกเดี๋ยวจะไปตามกินนะจ๊ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย